สวัสดียามเย็นนะครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกคนนะครับผม วันนี้อยู่กับผม Suriya Channel นะครับ วันนี้พามาดักกุ้งนะครับผม พอดีเมื่อวานแม่ค้าสั่งมาไม่ได้มาดักนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ดักกุ้งก่อนนะครับ ส่วนใส่เบ็ดเดี๋ยวไว้ทีหลังก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้แม่ค้าต้องการกุ้งมากเลยนะครับ หาให้แม่ค้าก่อนนะครับผม สำหรับดักกุ้งของเราก็นี่ครับ เป็นมุ้งนะครับ ไม่แพงนะครับ สั่ง Lazada ไม่แพงนะครับผม ถ้าเกิดท่านผู้ชม FC ท่านไหนที่ต้องการก็ค้นหา Lazada ได้นะครับผม อันละ 30 กว่าบาทนะครับ วันนี้ 35 หลังนะครับผม เดี๋ยวผมจะดักไปเลยนะครับ ผมจะใส่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับผม
ไม่ต้องไปไกลครับ แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวไปต่อหมายใหม่กันเลยครับผม ไหม โอ้พอได้อยู่ครับหมายนี้ เดี๋ยวหมายนี้ถ่ายแค่นี้ครับ เจอกันหมายต่อไปเลยครับผม ที่ใส่อันหนึ่งอะ เออ เข้าไหม อ๋อ โห เดี๋ยวน้องยกมันนี่ก่อนครับ ระวังลวดน้ำด้วยเนาะ อ๋อเข้าเยอะมากครับ โอเคเล่นตัวใหญ่อยู่เนาะ โอ้โห ยังมานครับ โอ้ใส่ลังเดียว โอ้โหลังนี้ จังๆครับผม นี่ครับผมสุดยอดครับ มาฝั่งนี้เนาะ ไว้นี่ก่อนก็ได้ เอาไว้นี่ก่อน นี่ไม้ใหม่ครับผม ไม้ค่อนข้าง วังเวงนะครับ <laughs> น่ากลัวนะครับไม้นี้ โอ้โห เข้าอยู่ผม นี่ครับ หลายตัวอยู่ครับผม เพียบเลยนะครับผม นี่ครับ โอ้กุ้งตัวใหญ่ดิหนูสวยสวย ผ่านครับผมอุ๊ย มีอีกฝั่งโน้นอันหนึ่ง นี่เดินข้างนี้ อยู่ เราดูดอกนี้ครับเข้าหรือเปล่าครับโห เข้าอยู่หนู ฝั่งนี้ ค่อยเข้าเหมือนฝั่งนี้เนาะ พอได้อยู่ครับ เดี๋ยวผม หมายนี้จะถ่ายแค่นี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันหมายต่อไปเลย ไปกันเลยครับ โอ้หมายนี้ น่ากลัวเหมือนกันเนาะมาคนเดียวน่ากลัวนี่หมายนี้
ដាក់ចូលក៏ដាក់
คนเข้ามาใส่แต่งกันนะ
ដល់ល្ងាច
ติดถนนครับผม โอ้ หลังนี้โอ้โห ได้อย่างเยอะเลยนะครับผมโอ้ เพียบ โอ้ได้แบบนี้ทุกหลังเนอะเว้ย2-3 โลนั่นแหละ อ๋อ นี่ครับผม กุ้งของเรา เข้าอยู่เนาะ เข้าอยู่ เข้าอยู่ครับผม จุดนี้ พอได้อยู่ครับเดี๋ยว เจอกันหมายข้างหน้าเลยครับผม โอเค เรามาเจอแมวครับผม นี่ครับ ไปแล้วครับผม เดี๋ยวหากินตามธรรมชาติครับ ตอนนั้นเราใส่ตรงนี้ใช่ไหมที่มันได้เยอะๆ เดี๋ยว ตอนนี้มาที่ไม้ใหม่แล้วครับผม ไม้เก่าครับแต่ว่าเคยใส่ไปรอบหนึ่งแล้ว เดี๋ยวมาดูว่า ยังมีตัวเหลือหรือเปล่า พี่มาตอนเย็นไอ้ตรงนั้นน่ะน้ำไหลผ่านคันนาตอนนั้นโนปลาช่อนตัวเบิ่ม
ไม่ได้หรอ
ไม่มีอะไรทำอะไร <laughs> จับมันไม่ได้นะ
ไปทำ
มี ดัก
ได้อยู่
พอได้อยู่นะ
พอได้อยู่
นี่ครับผม พอได้ตัวอยู่ครับผม โอ้ นี่นะครับโหเยอะอยู่ด้วยโน่ โอ้มันๆครับผมมัน หลังต่อไปครับ ฟองเก่าครับผม
นั่น
ปอด
ปลาบูปลาบู
ปลาบูครับผมมาได้ไงโน โห ปลาบูตัวเริ่มเลยครับผม เดี๋ยวไปดู เอาขึ้นไปบนน้ำบนบกก่อน ปลาบูนะครับไซส์เท่าแขนเลยครับผม ตัวใหญ่โน
ยังไม่ตายด้วย
ประมาณ ครึ่งโลแล้วมั้งน่าจะได้เนาะ
ถึงแล้ว
เจอปลาบูครับผม ยก นี่ครับ
โอ้กุ้งยังอยู่ในปาก
โอ้มันเข้าไปกินกุ้งเนาะ โชว์น้อยโชว์งี้น้อย นี่ครับผมมันมานครับผม <laughs> ไม่มาได้ไงวะหนูตัวเดิมเลย เราเจอกันหมายต่อไปเลยครับ
กุ้งเต็มปากเอากุ้งออกมา
โอ้ มันกินกุ้งหมดเลยเนาะ โอ้กินกุ้งนี่นะ
กุ้ง
กุ้งเต็มปากเลยเนาะ แสดงว่าถ้าเราเอากุ้งไปใส่เบ็ดมันก็กินเนาะ
กินอยู่
ปลานี่กิน โอ้ตัวใหญ่มากปลาบู โอ้ <laughs> มาได้ไงวะ โอ้ นี่จังๆเลยนะโอ้โห โนเดินเซเลยอะ เมาไม่เมาก็เซครับคนนี้ อ๋อ ลุงใดเลย เก็บก่อนครับผม
น่ากิน
ไหนวะ กบเข้าครับหลังนี้โอ้โหจริงเก็บเลย หมาย นี่นะครับโอ้โห มีกบเข้าด้วยนะครับวันนี้ยังหมานเลยนะโอ้โห ปลาบูมายังไงไม่รู้เนาะ ถ้าปลาช่อนยังไม่สงสัยนะ หมาย โอ้ปลาที่ดินครับ
หอยล้วนๆครับผม
โอ้ อันนี้ดักหอยโอ้อันนี้ไม่ใช่หอยเชอรี่เลยเนาะใช่ไหม
เชอรี่ลูกมัน
หอยเชอรี่เหรอโอ้ลูกมัน
ตัวเล็ก
โอ้หอยเพียบเลยนะครับหลังนี้ มันหมานครับผมหมานหอย <laughs> โอ้ ตอนนี้ท้องฟ้าก็เริ่มสว่างแล้วนะครับ นี่ เรามายามแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ตั้งแต่ตี 4ได้ประมาณตี 4:20ครับเรามายามเพราะว่าเดี๋ยว น้องโนจะไปซื้อของเลยนะครับต้องไปตลาดเช้าครับซื้อพวก เนื้อพวกอะไรครับเขาขายอาหารตามสั่งครับผม น้องขยันมากครับผม หมายนี้น้ำท่วมเขาใส่ตะข่ายติดไหมโน
ติดอยู่ติดปลาอันนั้น
ปลาอะไร
เพื่อน ปลากระดี
กระดี โอ้นี่ครับ
ปลาหมอ
ชาวบ้านเขา ใส่ตะข่ายนะครับผม ไม่มีปัญ
ได้กินเลย
เอา อย่างยาวเลยโนเนาะ โอ้ปิงโคตรยาวเลยนะครับผม
มันกวนตัวใหญ่กว่านี้
มันก่อนตัวใหญ่กว่านี้เนาะ
เฮ้ยขนลุก
คนลุกไป โอ้ ยามดักกุ้งเช้านี้ก็ หมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลยนะครับ เดี๋ยวไปชั่งให้ดูนะครับว่าได้กี่กิโล วันนี้ผม นี่นะครับตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วครับผม ดูผลงานกันนะครับ เดี๋ยวเราชั่งปลาบูให้ดูเลยนะครับผม รอลุ้นกันนะครับปลาบูตัวนี้กี่ขีดครับ ดอกกิโลไหมถึงกิโลไหม จึกปอ7 ขีดเอา7 ขีดครับผมโห ยังมาเลยนะครับผม ปลาบู โอ้1 กิโลพอดีเลยแม่ นี่นะครับสำหรับปลา1 กิโลพอดีเลยนะครับวันนี้ปลากบปลาช่อนปลาบู ปลาดุกโอ้ยังหมานเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวรอดูกุ้งนะครับผม รอดูกุ้งว่าจะได้กี่กิโลครับเดี๋ยวชั่งให้ดูนะครับ ผลงานเช้านี้ครับผมโอ้ ยังหมานเลยนะครับฝั่งนี้เป็นกุ้งครับผมกุ้ง แล้วก็ปลาซิวครับผม นี่ก็เป็น ปลาบู ปลาช่อน ปลาดุกกบนะครับผมโอ้ยังหมานเลย นี่นะครับ ที่ดักกุ้งของเรา นี่นะครับเป็นมุ้งดักกุ้งครับผม ปึ๊บหักอก3 ขีด ครึ่งโลนี่ปลาซิวครับผม ได้ครึ่งโล จึกโหเกือบ โอ้หับปีกโล กะละมังนี่มันหยัดกะละมังนี้ประมาณ3 ขีดนะครับผม หักออกไป โลครึ่งครับผมโอ้โห ยอดจริงอันนี้กุ้งโลครึ่ง ส่วนปลาของเราก็ชั่งไปแล้วนะครับ นี่
ด้วย
ออเดอร์เช้านี้1 กิโลกรัมนะครับผม นี่2 ถุง ถุงละครึ่งกิโล นี่นะครับ ลูกค้ารอรับได้เลยนะครับผมกุ้งสดๆ